สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่อง bao chon ทุกท่านนะครับ นานแล้วไม่ได้พบกับท่านผู้ชมพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยนะครับ ว่าเนื่องจากสถานการณ์ต่างๆนะครับ ที่ไม่เอื้ออำนวยนะครับ แล้วก็ จากอุปกรณ์นะครับ ที่เกิดความชำรุดทรุดโทรมเสียหายนะครับ ก็เลยไม่ได้มาพบกับพี่น้อง แต่สำหรับในวันนี้นะครับก็มีข่าวคราวมาแจ้งให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยได้รับทราบ อีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งมาพบกับพี่น้องในวันนี้นะครับ ก็มีข่าวดีถึงเรื่องเงินช่วยเหลือพี่น้องที่ตัด อ้อยสด สะอาดนะครับ ที่มีอ้อยปนเปื้อน ของทางพี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับ ที่ทาง ภาครัฐนะครับ จะจ่ายให้กับพี่น้องชาวไร่อ้อย ซึ่งอ้อยปนเปื้อน คืออ้อยที่ตัดอ้อยสด แต่ว่าเป็นอ้อยที่ปนกาบใบนะครับ และอ้อยยอดยาว ต่างๆนะครับ ก็จะมีการมาคิดคำนวณ จ่ายให้กับพี่น้องนะครับ ซึ่งขั้นตอนต่างๆนะครับ ทาง รัฐบาลนะครับ ก็ขยายเวลาในการเบิกจ่ายงบประมาณในส่วนนี้นะครับ ซึ่งก็จะได้เสนอกับครม.ชุดใหม่นะครับ ซึ่งหลังจากนั้นพี่น้องก็จะได้รับสำหรับพี่น้องที่ตัดอ้อยสด นะครับ ที่เป็นอ้อยปนเปื้อนอยู่ในโควต้านะครับ โดยการจ่าย หกสิบเก้า บาท เช่นเดิมกับพี่น้องที่ตัดอ้อยสดสะอาดนะครับ แต่ว่า มีเงื่อนไขตรงที่พี่น้องที่ตัด อ้อยปนเปื้อนนั้นในโควต้านั้นๆนะครับ ก็ต้องไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในโควต้า พี่น้องถึงจะได้รับโดยการตัด อ้อยที่ปนเปื้อนนั้นออกนะครับ จ่ายเฉพาะอ้อยสด คุณภาพดีในโควต้านั้นๆ ให้กับพี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับ ถึงคิวของพี่น้องชาวไร่อ้อยที่ตัดอ้อยสด ปนเปื้อน ซึ่งในรอบแรกนั้น พี่น้องที่ตัดอ้อยสดปนเปื้อนนั้นจะไม่ได้รับเงินในส่วนนี้นะครับ หลังจากที่คณะกรรมการมีความเห็นชอบเรียบร้อยนะครับ ก็จะนำเสนอ ครม.ให้เห็นชอบอีกทีถึงจะจ่ายเงินให้กับพี่น้อง ได้ นะครับ ซึ่งในตอนนี้ก็ยังรอครม.ชุดใหม่ที่เข้ามารับหน้าที่ นะครับ ที่จะเป็นครม.อนุมัติให้กับพี่น้องในส่วนนี้นะครับ ซึ่งผ่านขั้นตอนต่างๆของสอนอของคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายเรียบร้อยแล้วนะครับ ผ่านสำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทราย ก็รอแค่เสนอครม.เห็นชอบก็จะจ่ายให้กับพี่น้อง ที่ตัดอ้อยสดได้นะครับโดยมีเงื่อนไขคือต้องมีอ้อยปนเปื้อนไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ ในโควต้านั้นๆจะหักอ้อยที่ปนเปื้อนออกจ่ายเฉพาะอ้อยสดสะอาดคุณภาพดีนะครับซึ่งแต่ก่อนนั้นพี่น้องที่ตัดอ้อย สดแต่ว่าเป็นอ้อยปนเปื้อนนั้นจะไม่ได้รับเหมือนอ้อยไฟนะครับ แต่อ้อยไฟนั้นก็หมดสิทธิ์จะได้รับเงินในส่วนนี้นะครับหากมีอ้อยไฟปนเปื้อนมาในโควต้าก็จะหมดสิทธิ์ที่จะได้รับเงินในส่วนนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ นำมาฝากพี่น้องท่านผู้ชมนะครับยังมีข่าวดีสามสิบเอ็ดบาท นั้นก็จะได้รับนะครับแต่ต้องรอกันอีกหน่อยนะครับสำหรับ สามสิบเอ็ดบาทต่อตันอ้อย ค่าอ้อยสดเพิ่มเติมนั่นเองนะครับแล้วค่อยพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ